มือแรกแหกมันครับ ปลาดุก
ปลาดุกเลี้ยง ปลาดุกเลี้ยง
ปลาดุกอีเหลียงไงครับ บาดนี้ไป ตัวแรกแหกมันครับ
นะ โอ้ ดุกเลี้ยง โถ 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 โถ
แต่ก็เท่าที่หมานแต่ว่าครับ
เอา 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 หนึ่ง สอง อึ๊บ หนึ่ง สอง หัว โอ้ เกิดมาผู้ใหญ่ซื่อ เอาอันออกดูนี่ หญ้า
ปลาดุกครับ ปลาดุก
โอ้ เบ็ดหักเลยวะ
เบ็ดหัก
เออ
เออ เบ็ดหัก
เกี่ยมบ่รอด
ถ้าหัวจะใช้บางหันหนึ่ง
นิ้ว นิ้ว อย่าไปให้หน่อยนะ เออ กินลง กินลง กินไม่ถั่ว
ได้แล้วครับ
หยุดเงียน เนี่ยขี้กระเดียนหวานเถอะวะ
ดูหน้าอิงตอนเมื่อไหร่ยัง
มันนี่ดู
ตอน
นี่มองนี่ มองนี่
เบิ่ง เบิ่ง ขี่ขึ้นไปพุ้น มีน้ำบ่ส่วนนี่
บ่มี หาถุง หาถุง หาถุงไปรถ เนี่ยพี่น้อง
นะครับพี่น้อง ตัวแรกแหกมัน
อึดย่างไปบ่เข้า คันเฮาย่างไปไกลนี่หลุดเลย
โอ้ย หลุดแล้ว ตะเบียดนั่งหักกูด่ะ เอา โซ่ด้วยครับ มันจับพี่ จับพี่ มันหักตัว ปลาดุกสิดแห้ง เนี่ยครับ ผ่านเฮา
ผลงานครับ ผลงาน
ผลงาน ตัวแรกแหกมัน
โอ้ย ใหญ่เต๋ออยู่เนี่ย
โอ้ย ใหญ่เต๋อดอกมันน่ะ
เฮ้ย กุ้ง กุ้ง
เฝ้าไปใส่น้ำดูๆ มันสิตาย
บ่ตาย บ่ตาย
เอาถุงมาใส่ เอาถุงใส่
บ่ตาย บ่ตาย
อี
เอาถุง เอาถุงไอ้กุ้งไป
เนาะ ดาว นั่น บูน้ำ
มึงไปยุ่มถุงน้ำนั่นเดียนไป
เออ เดี๋ยวย่างเข้าไปนั่นนะ เอาเหรียญดิ
ย่างเข้าไปนี่ ไปปลดดูนะเรา เบิ่งกูอีกจับให้เบิ่ง
ตัวแรกแหกมัน
ตัวแรกแหกมันครับ
กำคอโหลด
มาละขี่กำคอให้เบิ่ง มา มากูอีก เออ
ตีไป
กันติด
ติดแต่ไข่เลยพอ มีอยู่ทั้งฝา
เดี๋ยวไปเห็นเบ็ดเลย
มานี่ก๊อต กูอีปลด
เด้อ เด้อ
จับเบ็ด มา มา ถ่ายคลิปกูดู
เอาคู่ไว้ เอาคู่ไว้ เออ คู่ไว้
เอาเกิบมาให้ไอ้
เขาเอาเกิบไว้นี่กัน
เออ
เอานี่ไว้ เอาวางกัน
โอ้โห วัฒนธรรม
เกิบแม่ เกิบแม่
มึงอย่าเห็นมัน อย่าเห็นมัน ให้มันอยู่ซื่อ ให้มันสงบสติ กูเซียนอยู่
ขานผ้าโรงพยาบาล
โอ้ย รุ่นนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้ว ตอดลายแยะปะดู
มึงเอาเดี๋ยวติ๊กยางใส่หยัง
ใส่ตัว บ่เอาแล้วไหม ไปตักน้ำใส่
เอา บ่ต้อง มันอยู่ดอก
ใส่อยู่ใส่ก่อน เบ็ดเลย
เหมือนเด้อ เรามองต้นนี้ข้าน มันพี่น้องมัน
มัน สุดยอดลูก บายบาย
นี่ เอา
มันหัก
เสียว เสียวรถ เจรถ
เอาดู
กำข้อหลุดไหม
มันยังอีกผมว่ากด
ปลาซื้อมาปล่อยไว้2-3 โลไหมครับ
ปลาเลี้ยงที
ตอนของกูเบิกน้อยบ่
ป่ามึกกินในห้องมันเหรอ
เซ กูใส่วันนั้นคือบ่เห็น มันไปเอาติ
แต่หลังอยู่แต่
นี่ผมใส่วัน
ไปเบิ่งไหมปลาจมลงแล้วจ้ะ ปลาจิตไปซ่าเบิ่งอยู่
เฮ็ดกูได้เดียว
ปลดจังไดปลดบ่เป็น
เฮ็ดปลด
ปลดปลาตัวใหญ่ต้นลาบยิ้มต้นน่ะ เด้อ
เดี๋ยวลังเลย
ปลาตั้งตรงใหญ่
ดีครับ
ปลามันตัวน้อยแล้วเนี่ย
ไงล็อกไป
นี่ครับคนใจได้ครับ ได้กัดเลย อันนี้ครับ อันนี้อันเป็น
วัด
ผู้บริการครับ
กูทุนันมาใส่นี่เพียง
ว่า ไม่ต้องกลัว
เบี้ยไปไหน
ฮะ
เบี้ยไปไหน
เอาไป2-3 โลปลา ก็เอาไปกิน2-3 ตัวแล้ว
เลือดน้องเขาน้องวันนี้
หักมาหลายปี อ๋อนี่ไงวะ
นี่ครับ
ก็แน่แน่ใช่ปะ
มาดู โอเค โอ้ย จับใส่กูไม่กล้าจับไว้นี่
เอามือสอดเข้าไป เออ ล็อกแน่นๆจับปลาดุกใหญ่วัดเห็นเหี้ยสีดเนาะ
แม่เบ็ดหักดีวะเอาใส่น้ำมันนี่
บ่
น้อยนึง
ใช่มัน
ปลา
ใส่น้อยเดียว
เราเอาปลาปิดไป
เยี่ยนใส่หีกระเดียงเนาะ
เอาเราอีก
ที่ตายวะ
เจอบิดนี่นะเอาขาดเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
มันบิดขาดจะได้